สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เริ่มดำเนินงานจัดการเรียนการสอนรายวิชาด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ ภายใต้การบริหารจัดการและดำเนินงานของภาควิชาคณิตศาสตร์ มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเปิดหลักสูตรวทม วิทยาการคอมพิวเตอร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เปิดสอนหลักสูตรวทบ วิทยาการคอมพิวเตอร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื่องจากเป็นสาขาวิชาใหม่ ที่มีนักศึกษานิยมและสนใจเลือกเรียนกันเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้บรรจุขอจัดตั้งเป็นภาควิชา ภายใต้ชื่อที่ว่า ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ชื่อปริญญา ชื่อเต็ม วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาการคอมพิวเตอร์ ชื่อย่อ วทบ วิทยาการคอมพิวเตอร์ สำหรับผู้ที่จบการศึกษาในหลักสูตรนี้ สามารถศึกษาต่อในหลักสูตรดังต่อไปนี้ได้ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ และอื่นๆ เมื่อน้องๆเรียนจบแล้ว น้องๆสามารถทำงานได้หลายอย่าง เช่น ผู้ออกแบบและวิเคราะห์ระบบคอมพิวเตอร์ ผู้ดูแลระบบคอมพิวเตอร์และบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์ ผู้ออกแบบสร้างและบำรุงรักษาระบบฐานข้อมูล ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ผู้ให้คำปรึกษาด้านระบบคอมพิวเตอร์ หรืออาจารย์ ต่อไปเรามาดูกันนะครับ ว่าวิทยาการคอมพิวเตอร์เรียนอะไรอย่างไรบ้าง ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เป็นสาขาที่เน้นการเขียนโปรแกรมเป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ไอ ซี ที ที่เป็นการประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูป โดยยึดหลักที่ว่า คอมสายสร้าง ไอ ซี ที ใช้ หากน้องๆสนใจภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พวกพี่ๆยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ